วัวกำลังจะกลับบ้านแล้วนี่ใกล้หมู่บ้านแล้ว ให้เข้าคอกตอนไหน ให้เข้า น่าจะให้เข้าคอกตอนค่ำๆหรือเปล่า ใกล้จะเข้าคอกแล้วมั้งนี่ ให้กินหญ้าตรงนี้ก่อนจะกลับถึงคอกเนาะ ตรงนี้มีรถอัดฟางด้วยนี่ มีวัวด้วยมีรถอัดฟางด้วยฝั่งนู้นมองไปเห็นรถอัดฟางเนาะ เลี้ยงวัว2 คน วัวกี่ตัวเนาะวัว
ตัว
10 ตัว นี่เหมือนเยอะมองไปเหมือนเยอะ ให้ตัวเล็กเยอะอยู่ ตัวเล็กกี่ตัวตัวเล็ก5 ตัวโอ้ มีกระดิ่งทุกตัวเลย ใส่กระดิ่งให้ทุกตัวเลยตัวเล็ก เวลาหายก็ได้ยินเสียงเนาะ เสียงกระดิ่ง โอ้ตรงนี้เขาหว่านข้าวด้วยหญ้า <laughs> หว่านหญ้าบ่โอ้มีแต่หญ้าขึ้นเพื่อนไม่มีข้าวเลย แปลงนั้น หมดข้าวแล้วแถวบ้านเราไม่มีข้าวเกี่ยวแล้ว แถวจังหวัดสุรินทร์ข้าวหมดแล้วนี่เหลือแต่ข้าว แถวภาคกลางเนาะรถเกี่ยวข้าวจากภาคกลางกลับไปหมดแล้ว ครับ เหลือแต่วัวกับรถอัดฟางเนาะตอนนี้รถเกี่ยวข้าวไปหมดแล้ว รถอัดฟางเป็นอะไรเห็นทุบๆอยู่นั่น <laughs> อัดได้เยอะเหมือนกันเนาะอัดไปซ่อมไป <laughs> นี่ ดูวัวก่อนเราเห็นรถอัดฟางกำลังซ่อมอยู่เลยไม่กล้าไปถ่าย เดี๋ยวอารมณ์จะหงุดหงิด <laughs> เขากำลังอัดอยู่รถเสีย เราก็เลยหันมาถ่ายวัวก่อน วัวเข้าไปในป่าหญ้าแล้วเนาะ จริงๆเป็นนาข้าวแหละเพื่อนแต่ข้าวไม่ขึ้นขึ้นแต่หญ้าเนาะ <laughs> นั่งอยู่ในร่มเพื่อนวัวเขาไม่ไปไหนเย็นแล้วเนาะ เขากินรอบๆนี่แหละ กินหญ้า บรรยากาศเลี้ยงวัวมาเลี้ยงวัวด้วยกันสองคนเนาะ มีหลายฝูงอยู่ช่วงนี้คนปล่อยไปเยอะเลย แต่ไปคนละทางเนาะ ตอนกลางวันอยู่ในทุ่งนานี่เยอะมากเลย แต่ตอนเย็นก็ต่างคนต่างไปเข้าคอก ฝูงนี้อยู่ใกล้ทางใกล้หมู่บ้านพอดี เลยมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมช่วงเย็นเนาะ กินใบข่อย <laughs> กินต้นข่อย วัวสองตัว ลูกวัวสองตัว มีกระดิ่งทั้งสองตัวเลยเพื่อนเสียงดัง เวลาหายก็จะได้ยินเสียง เวลาเลี้ยงในป่านี่ได้ยินเสียงชัดเลย รู้ว่าวัวอยู่ตรงไหนเนาะเพราะไม่ใช่สองตัวตรงนี้มีสามตัวสี่ตัว พากันกินใบไม้ทั้งสี่ตัว สี่ตัวกิน ใบไม้ ใส่กระดิ่งให้ทุกตัวเลย ซื้อมาจากไหนเนาะกระดิ่งนี่ <laughs> ตลาดเขมรบ่ <laughs> ได้กระดิ่งมาใส่ทุกตัวเลย อันละกี่บาทเนาะกระดิ่งนี่ <laughs> แพงไม่แพงหรอกมั้ง ถ้าแพงสงสัยไม่ได้ใส่ทุกตัว <laughs> ไปไหนอีกแล้วเปลี่ยนใจแล้วยังเหลือใบตั้งเยอะไม่กิน มีทางเลือกเยอะก็เลยเดินก่อน ใกล้เวลาจะเข้าคอกแล้วเด้อรีบกินเด้อ ตัวนั้นก็กินอย่างเดียวไม่สนใจอะไรหรอก <laughs> กินใบไม้อย่างเดียวไม่สนใจเพื่อนหรอก นั่นตัวนั้นไปกวนแล้ว ตัวสีแดงไปกวนแล้ว ไม่ได้กินเลยหลบไปกินฝั่งนู้น <laughs> ติดต้นไม้อยู่แล้ว <laughs> โอ้ ต้นไม้ต้นหญ้าเพื่อนแปลงนั้นเจ้าของหว่านข้าวแต่หว่านไปข้าวไม่ขึ้นขึ้นแต่หญ้ากับต้นไม้ <laughs> วัวเดินไปติดอยู่ <laughs> โอ้ เร็วกลับบ้านได้แล้วจะค่ำแล้ว กลับบ้านเลย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว โอ้ไปแล้วไปบ้านแล้ว